สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตบทสรุปวิเคราะห์ทองคำ ทิศทางทองคำ ปัจจัยทองคำ ข่าวสารทองคำ ราคาทองคำกันนะครับ ทองร่วงต่อเนื่อง คริปโตร่วมหนัก ดอลลาร์แข็งค่า เงินบาทอ่อนค่า เฟดคาดปรับอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่อง และน้ำมันโลกพุ่งสูงขึ้นนะครับ อัปเดตในส่วนของปัจจัยที่ต้องติดตามประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกห้า โดยข่าวสารประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกห้า ครับ ประกาศราคาทองคำในประเทศครั้งเดียวประจำวันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกห้า ปรับลงแรงต่อเนื่องอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนสัปดาห์นี้วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม มีการประกาศราคาทั้งหมด ยี่สิบสอง รอบ เป็นการปรับขึ้น สิบ รอบและลง สิบเอ็ด รอบ และคงที่อีก หนึ่ง รอบ รวมราคาปรับลดลง เจ็ดร้อย บาท แต่ระดับต่ำสุดใหม่ของเดือนเมษายนในขณะนี้เงินบาทสัปดาห์นี้ยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องที่ระดับ สามสิบสี่ บาท ตลอดทั้งสัปดาห์ พบการเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างบริเวณ สามสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ถึง สามสิบสี่จุดสี่สี่ ครับท่านผู้ชม ในส่วนของราคาทั้งเดือนนะครับ ปรับลดลงมากถึง เก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ ราคาทองโลก Gold Spot ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์เคลื่อนไหวที่ หนึ่งศูนย์สี่จุดสี่หกห้า จุด เงินยูโรเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่หนึ่งสอง ยูโรต่อดอลลาร์นะครับ น้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ปิดไปที่ หนึ่งศูนย์แปดจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ และน้ำมันเบรนท์ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสองสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล บวกเพิ่มขึ้นมาอีก สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เทขายทองคำออกอีก ลบ สี่จุดเก้าสาม ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ หนึ่งพันห้าสิบห้าจุดแปดเก้า ตันครับ บริษัทฮั่วเซ่งเฮงนะครับ คาดวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอต คาดจะปรับตัวลงต่อได้อีกนะฮะ โดยมีแนวรับแรกที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ ขณะที่แนวต้านแรกจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ และแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ครับท่านผู้ชม ราคาทองสปอตปรับตัวลงแรงต่อเนื่องติดต่อกัน เป็นวันที่สองต่ำสุดในรอบ สิบสี่ สัปดาห์ เนื่องมาจากได้รับแรงกดดันพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ส่วนทองในประเทศประกาศครั้งเดียวในวันเสาร์ร่วงหลุดที่ระดับ สามหมื่น บาทนะครับ ต่ำสุดในรอบกว่า สอง เดือนนะครับ ภาพรวมทองคำสปอตในสัปดาห์นี้ร่วงลงกว่า สามจุด จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการร่วงลงรายสัปดาห์มากที่สุดนับตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนปีที่แล้ว ขณะที่นักวิเคราะห์คาดว่า หากราคาทองคำยังปรับตัวต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ในสัปดาห์หน้า ก็จะตอกย้ำสัญญาณที่ซบเซาของราคาทองคำ คาดว่าราคาทองจะร่วงลงอีกมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สู่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ อย่างไรก็ดีนะครับท่านผู้ชม การคาดการณ์หรือการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญหรือนักลงทุนเป็นการวิเคราะห์คร่าวๆ เพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวสารและข้อมูลด้วยนะครับ ปัจจัยที่ต้องติดตามประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกห้า จะมีดัชนีภาคการผลิตเขตรัฐนิวยอร์กเดือนพฤษภาคม ดัชนียอดค้าปลีกเดือนเมษายน ดัชนีภาคการผลิตอุตสาหกรรมเดือนเมษายน ใบอนุญาตก่อสร้างที่อยู่อาศัยเริ่มสร้างเดือนเมษายน ดัชนีภาคการผลิตของเฟดฟิลาเดลเฟียเดือนพฤษภาคม ยอดขายบ้านมือสองเดือนเมษายน จำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากหัวเส้งเฮงแม่ทองสุก วาย แอล จี อินเตอร์โกไทโก สมาคมค้าทองคำครับท่านผู้ชม และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง รอติดตามสถานการณ์ข่าวสารทิศทางทองคำประจำวันจันทร์อีกครั้งนะครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคม ทาง TEWAN Channel จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ